อ่ะคลิปนี้บางจะมาสอนวิธีการเย็บเข็ม สองเล่มเห็นปะเย็บสองเล่มคือแทงสลับ แทงสลับ อ่ะนี่คือวิธีการใช้เข็มสองเล่ม มันในวิดีโอของต่างประเทศเขาก็มีอยู่นะ การเย็บเข็มสองเล่มเนี่ยก็คือแค่เราใส่เข็มเข้าไปแล้วแทงสลับ สลับเข้าสลับออก ใช่ปะเนี่ย ถูกผิด ให้ดูนะ ให้ดูชัดๆสอนเป็นวิทยาทานกัน สอนเป็นวิทยาทานตายไปไม่ได้เอาไป มาดูก็กดไลค์กดแชร์กันให้ด้วย ไม่มีใครมานั่งบอก ไม่มีใครมานั่งบอกให้หรอก การเย็บเข็ม ก็สลับซ้ายสลับฝานี่แหละ ใช้ฝาสลับเข็มกันไปมาเนี่ย นะ แต่เข็มสองเล่มมันคนละทางกัน นะ แล้วก็มีวิธีก็ได้ที่แทงได้เหมือนกัน เหมือนในคลิปตามญี่ปุ่นเขาเย็บอ่ะคลิปต่างประเทศอ่ะจริงเครื่องหนังก็ไปดูในคลิปของต่างประเทศก็ได้นะ แนะนำแต่ว่าเขาไม่ค่อยบอกไงเขาทำวิดีโอไว้โดยเฉยไม่มีใครมาบอกหรอกบอกว่าบางนี่ใจดีสุดแล้วล่ะ ใจดีสุดแล้วที่จะให้จริงๆ เพราะ ไม่มีกักไม่มีกัก แต่เย็บสองเข็มนั่นจะต้องจัดได้ดีๆหน่อยนะ จัดได้ดีๆหน่อย จริงๆมันมีไม้นะมีไม้หนีบ มีไม้หนีบใช้ไม้หนีบใช้ไม้หนีบตรงกลางเย็บอ่ะโอเคแต่ว่าบาง ไม่ค่อยจะ บางชอบแบบ สอนแบบเพียวๆอ่ะไม่ต้องภาพพจน์เยอะภาพลักษณ์ไม่ต้องเยอะ เพราะว่าเวลาเราทำงานจริงๆอ่ะ ปัญหาจะต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้ามันเยอะกว่าการที่จะต้องไป มี อุปกรณ์นู่นนี่นั่น มันก็ช่วยได้ประมาณหนึ่งนะ แต่ว่าเวลาเราทำงานจริงอ่ะ เราต้องแก้ปัญหา เมื่อมันไม่มีอะไร นะ นี่คือการ เย็บสองเข็ม นะเห็นไหม นี่การเย็บ2เข็ม เดี๋ยวเราก็เก็บรายละเอียดทีนึง ดูอีกทีไหมอ่ะช้าๆก็คือเข็ม อ่ะแทงเข้าไปรูเนี้ย อ่ะเล่มหนึ่ง แล้วก็จัดระเบียบเข็มดีๆ